มาครับผมพี่น้องตำกล้วยแซ่บๆนำกันครับนี่ วันนี้จะมาซื้อตำกล้วยสูตรศรีสะเกษครับผม แม่ค้าสูตรศรีสะเกษแม่นบ่นี่
แม่น
เป็นตำกล้วยสูตรศรีสะเกษพี่น้องบ่แม่นขายแต่ตำกล้วยเด้ขายตำหยังเนี่ยครับผมแม่ค้ามีตำหยังเนี่ย
มาถามในตู้อะ
โอ้ยแม่ค้าว่าเบิ่งเอาในตู้พี่น้องเอ้ย
<laughs> มันไหล <laughs>
มีตำบักฮุงบักทั่วตำกล้วยครับผม มาเฮามาเบิ่งตำกล้วยเฮามาโฟกัสที่ตำกล้วย ใส่อย่างแรกเพิ่นก็ใส่ตะไคร้พริกแห้งนะกล้วยนี่ต้องเป็นกล้วยหยังครับผม
กล้วยตานี
กล้วยตานีเด้อพี่น้องเด้อตำกล้วยที่ถูกต้อง กล้วยตานีมันก็จะมีเม็ดนี่นี่เห็นบ่นี่มันมีเม็ดแบบนี้ครับตำกล้วยที่ถูกต้องมันต้องเป็นกล้วยตานี
กล้วยอื่นก็มีแต่มันก็บ่แซ่บกล้วย
แต่มันบ่แซ่บคืนนี้แม่ค้าว่าคุณนะเนี่ยครับเนี่ยสังเกตกล้วยตานีคือมันมีเม็ด
ก็ใส่บักส้ม
ใส่ส้มใส่บักม่วงครับผมเจ้าสิใส่บักยม
ถ้ามีบักยมก็มีใส่บักยม
ครับ
ยมบ่มีก็ใส่อันใดมันส้มใส่ไปเลย
เออ อันไหนส้มใส่โลดเพิ่นว่าบักยมบักม่วงก็ได้แล้วแต่ฤดูกาล <laughs> อันนั้นก็ร้านขายผลไม้เด้อครับคุณนายทางคุณ <laughs> อ่ะขั้นตอนต่อไปตำครับบัดนี้
นั่นนั่นเอาบ่คลิปอ่ะ
<laughs> มารีวิวตำกล้วยก่อน
เอาบ่
เป็นร้านรถเข็นน้อยๆครับผมอยู่ระหว่างซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกเอาตอนนี้เขาก็ตำจนนะพุ่นละครับจนแหลกละเอียดพุ่นละกล้ามขึ้นพุ่นละแม่ค้าก็ได้ <laughs> ตำกล้วย <laughs>
พริกบ่ได้ตาก
มาสเต็ปต่อไปขาดไม่ได้ครับผมบักเขือคืนครับผมบักเขือเหลืองเนี่ยฝานลงไปตำกล้วยต้องขาดบักเขือเหลืองๆนี่บ่ได้ครับจั่งซั้นมันสิบ่แซ่บ
อูมามิ
นี่ผงปรุงรสบ่ใส่แต่มาเข้ากับขั่วในมะขาม <laughs> กุ้งแห้งครับผมนี่อันนี้กับพ่อค้าเอากาแฟมาเสิร์ฟเด้อนี่ครับผมพ่อค้า
รอรอเขาขาสุดรอ
นี่ร้านติดกันเบิดนี่ละแถว
สุดรอในซอย
น้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปครับพี่น้องนี่
น้องว่าร้านด้วยมาซื้อกาแฟแล้วก็รักทายคอนเทนต์ไทย คลิปข่อยสั่น
เออ
ขาดบ่ได้พุ่นพี่น้อง น้ำนัวแซ่บบ่แซ่บอยู่นี่ล่ะ น้ำปลาร้าใส่เข้าไปครับผม
นัวโลดบัดนี้
เอาตำบัดนี้ตำเครื่องปรุงให้เข้ากัน โอ้เบิ่งหน้าตาพี่น้องเอ้ยน้ำลายข่อยก็แตกบัดนี้ คนไทยก็ได้ เป็นไดครับเป็นตาแซ่บบ่เสียงรถเสียงลาก็หลายแน่เด้อพี่น้องเอ้ยมันอยู่ติดถนนอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกอันนั้นร้านกาแฟ นี่ร้านผลไม้พุ่นไก่ทอดมีหลายอยู่
มีมีทุกอย่าง
อยากตักขึ้นมาเบิ่งนะครับ นี่น้ำลายแตกว่าพี่น้องมาเด้อมาเด้อพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อนี่มาครับผมพี่น้องตำกล้วยแซ่บๆนำกันครับนี่มาเด้อมาเด้อน้ำลายแตกบ่พวกเจ้าบัดนี้ตำกล้วยสูตรศรีสะเกษ